ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เป็นเทศกาลกินเจของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางต้าเฉียนเจก็มีโปรโมชั่นสำหรับนะคะลูกค้าทุกคนที่น่ารักนะคะ เรามาดูในส่วนของเทมเป้ห้าหมู่นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อย กรัมนะคะ ตรงนี้สวยนะเออเทมเป้ห้าหมู่เนี่ยก็คือสีสันสวยงามมาก เขาจะใส่ผักเข้าไปนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเทมเป้ผักนั่นแหละนะคะอ่ะต่อมานะคะ มีในส่วนของเทมเป้อะไรอีก อันนี้คือเทมเป้ผักนะคะ ก็คือเทมเป้ห้าหมู่จะประกอบไปด้วยบีทรูทฟักทองแครอทมันม่วงผักขม เทมเป้ห้ากษัตริย์นะคะ อันนี้ของขายดีอยู่แล้วนะคะ มีทั้งสดแล้วก็แบบอ่ามันจะมีถั่วเหลืองถั่วขาวถั่วแดงถั่วดำแล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ มีแบบสดแบบนึ่งนะคะ แบบสด ห้าร้อย กรัม แบบนึ่ง สี่ร้อย กรัม ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ เทมเป้ทุกคนรู้ว่าคุณค่าสารอาหารครบถ้วนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออิ่มแต่ไม่อ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราสั่งได้เลยนะคะ ช่วงทานเจเนี่ยแหละ เอาไปแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเทมเป้อ่าถั่วอ่า นี่ถ้าใครไม่กินถั่วเหลืองก็เอาถั่วลูกไก่ไปนะคะ ตรงนี้ ห้าร้อย กรัม ห้าร้อย บาทนะคะ ป้องกันมะเร็งด้วยนะคะ อันนี้มีแบบสดแบบนึ่งนะคะ แล้วก็มีเทมเป้ถั่วเหลือง สามร้อย กรัม เออ สามร้อย บาท ห้าร้อย กรัมนะคะ ถ้าเป็นสด แต่ถ้าเป็นนึ่งอยู่ที่ สี่ร้อย กรัมนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาสำหรับทุกคนนะคะ ที่ทานเทมเป้ในช่วงเทศกาลเจนะคะ ถ้าช่วงนี้ทานเทมเป้นะคะ ก็คือการทานเทมเป้จะทราบว่าเราจะต้องสั่งออเดอร์ล่วงหน้านะคะ อย่างถ้าเราจะทานอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบสาม เราก็จะต้องสั่งวันนี้แหละนะคะ วันนี้ถึง ห้าทุ่มนะคะ ให้ราคาพิเศษนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในส่วนของโปรโมชั่นวันที่ สิบสามถึงสิบห้า นะคะ สิบสามถึงสิบห้า อ่า วันนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครสั่งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ใช่ไหมคะ สองพัน บาทขึ้นไปนะคะ เอาของแถมไปนะคะ แถมเทมเป้ อ่า เทมเป้สด เอ้ย เทมเป้นึ่งนะคะ เทมเป้นึ่ง เทมเป้นึ่ง แถมเทมเป้นึ่ง อ่า ถั่วเหลืองให้อีกหนึ่งแพ็คนะคะ มูลค่าสาม อ่า มูลค่า สามร้อย บาทนะคะ ค่ะ ทัก แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู ต้าเฉียนเจ เทมเป้ของเราเป็นเทมเป้เกรดพรีเมียมนะคะ สินค้าคุณภาพถูกปากลูกค้าเป็นสินค้าต้าเฉียนเจ